เรื่องเล่าข้างบ้าน
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ดอนนะครับ กับรายการเรื่องเล่าข้างบ้านครับ เรื่องข้างบ้านที่เราอยากเล่าให้คุณฟัง วันนี้เป็นเรื่องราวของคนข้างบ้านของผมจริง ๆ เลยครับ มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาครับอาอายุประมาณ สี่สิบห้า ปีนะครับ แต่งานอดิเรกของผู้ชายคนนี้ครับ ก็คือการตีไก่นั่นเอง แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหลังจากที่มีโควิดเข้ามาครับ งานรับเหมาของเขารับงานยากขึ้น สะดุดชะงักไปเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงาน การตีไก่ก็ตีไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ พอตีไม่ได้เงินก็ชะงัก แต่ยังโชคดีอยู่ตรงที่ผู้ชายท่านนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ ก็มีเงินเก็บอยู่บ้างนะครับ มีการทำสินเชื่อกับธนาคารก็ยังเรียกว่ามี โอ ดี ยังเรียกว่ามีเงิน ยังเรียกว่ายังพอมีทุนที่จะสามารถประคองชีวิตไปได้ เมื่อมีคนคนหนึ่งที่เป็นคนสนิทของผู้ชายท่านนี้ครับ เข้ามาเชื้อเชิญให้ลงทุน Forex ครับ เราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Forex นั้นเออตอนนี้ มีข่าวมีคราวกันเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากการที่ถูกชักชวนว่าให้ไปลงทุนนะ มีโบรกเกอร์เข้ามาติดต่อประสาน แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างที่มอบให้อยู่พอสมควรนะครับ เริ่มจากการลงทุนก่อนครับผู้ชายท่านนี้นะครับ เพื่อนบ้านผมเนี่ยฮะเขาก็ลงทุนไป ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์กลับคืนมาให้ ส่วนประเด็นที่สองก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปชวนคนมาลงทุนอีกนะครับ ก็ยังมีการได้ค่าแนะนำจากที่คนที่เราไปชวนมาลงทุนเป็นเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงแรกๆเพื่อนบ้านของผมท่านนี้เขาก็มีรายได้เกิดขึ้น เล่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเดาออกไหมครับว่ามันจะจบยังไง สุดท้ายเลยครับ จากการลงทุนมาเป็นหลักหมื่นค่อยๆพัฒนาเนื้อการลงทุน เงินที่ใส่เข้าไปในระบบที่เรียกว่า Forex เนี่ยนะครับ ก็เป็นหลักแสน และก็เกือบจะเป็นล้านเลยครับ แต่เรื่องมันก็มาโป๊ะซะก่อนก็คือ พอทุกอย่างมันถูกล่มสลาย นายทุนที่มาชวนต่อ นายหน้าที่มาชวนต่อ รวมไปถึงโบรกเกอร์ ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้หรือให้คำตอบได้ เงินที่จะรับว่ามีการปันผลแล้วก็คืนโอนเข้าบัญชี จากที่เคยตรงเวลาก็เริ่มไม่ตรงเวลา เริ่ม late ออกไปเรื่อยๆ มีการทวงถามก็จะมีการประวิงเวลาไปเรื่อยๆ และในที่สุดการประวิงเวลาเหล่านั้น เงินก็ไม่คืนกลับมาอีกเลย ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนบ้านที่มาเล่าให้ฟัง แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เราควรจะต้องมาขยี้และตีแผ่ซะหน่อยดีไหมครับ ว่า Forex นั้นมันเป็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เรียกว่าลงทุนน้อย แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาก มันมีอยู่จริงหรือ เราจะถามใครไม่ได้หรอกครับ นอกจากที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่สำคัญที่สุดครับท่านผู้ชม ชื่ออะไรก็ตาม แต่ถ้าการทำลักษณะแบบนี้ที่เราเรียกว่าเป็นการหลอกเนี่ย เราจะรู้เท่าทันได้อย่างไร เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญกันครับ
เรื่องเล่าข้างบ้าน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณเม้งนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินที่วันนี้สละเวลามาพูดคุยกับเราอีกแล้วครับ คุณเม้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เรายังอยู่ในเรื่องของการลงทุนน้อยได้เงินมากมีจริงไหมอยู่นะครับคุณเม้งครับแต่ว่าเคสวันนี้เป็นเคสพิเศษที่มันก็เป็นข่าวคราวพอสมควรเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม ครับ
ผมเข้าเรื่องเลยนะ
อืมครับ
Forex คืออะไรครับ
Forex ที่จริงแล้วมันคือสัญญาซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนล่วงหน้าทำสัญญาที่จะ ซื้อขายเงินต่างประเทศล่วงหน้าด้วย
ล่วงหน้าด้วย โอ้ซับซ้อนมีสมการซ้อนอยู่ในนั้น
<laughs> ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนมาก
มีกระบวนการมีขั้นตอนยังไงครับ
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อย
แต่ก่อนอะ Forex ไอการ อะไรแลกเงินอะ
แลกเงินแลกเปลี่ยน
ครับแลกเปลี่ยนเงินตรา
อ่ะ
ครับมันมันที่จริงมันเขาเอาไว้ใช้ป้องกันความเสี่ยง
หืม
อ่ะงงไหมครับ
งงครับยังไงครับ
คือสมมุติว่าอาจารย์อาจารย์ดอสเป็นผู้ส่งออกสินค้า
อ่าครับโอเคส่งไปต่างประเทศนะ
อ่า ขาย ขายสินค้าให้ต่างประเทศ
ครับ
ขายไปแล้วล้านเหรียญแต่ว่าอีกหนึ่งเดือนเนี่ยถึงจะจ่ายเงินให้
เป็นเครดิต
เป็นเครดิตอ่าครับซึ่งถ้าเป็นเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็จะเห็นนะว่าอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาท
ครับ
สูงมากเลยเดือนที่แล้ว
ครับ
ขายของได้ล้านเหรียญโหแบบอาจารย์ดอสกลับบ้านมานอนฝันดีใจละ
ล้านเหรียญนี่คูณสามสิบแปดใช่ไหม
อ่าสามสิบแปดล้าน
โอ้โห กุ้มกลิ่มครับยังไงต่อ
อีกหนึ่งเดือนเจอกันสามสิบแปดล้าน
ฮ่า
ผ่านมาวันนี้หนึ่งเดือน จากสามสิบแปดเหลือสามสิบสี่ปลายๆครับ
โอ้โห
นอนหายใจอยู่เฉยๆหายไปสามล้านกว่าบาท
ลดลง ลดลง อืมครับ
อ่าเขาก็เลยมีการทำสัญญา แลกเปลี่ยนเงินตราล่วงหน้าอ่าขึ้นมา
คล้ายๆว่าเป็นการการันตีว่าไอ้วันนี้ได้เท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนสามเดือนก็จะได้เท่าเดิมอย่างนี้
ในอนาคต ครับ ใช่สมมุติว่าวันนั้นอ่ะมันอยู่สามสิบแปด
ครับ
แต่แต่สถาบันการเงินเขาน่าจะไม่ขายให้สามสิบแปดหรอก
อืม
อาจจะทำสัญญาให้ที่อาจจะสัก สามสิบเจ็ดจุดห้า อาจารย์รับได้ไหมครับ
อ่าอ่ะโอเคได้
อ่า อ่าแล้วอาจารย์ก็จะกลับบ้านนอนฝันดีแล้วว่าโอเคอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
ยังไงต่อ
ฉันจะได้สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ครับ
ไม่ว่าวันเนี้ยมันจะเหลือสามสิบสี่บาทปลายๆก็ตาม
มันจะผันผวนไปยังไงก็ตามการันตีแล้วว่าได้ตรงนี้แน่ๆนอนฝันแล้วหนึ่งเดือนเจอกัน
อ่าใช่ ใช่ครับ มันมัน มันดูดีไหมครับ
ก็ฟังดูดีนะครับ
แต่อันนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของการที่อาจารย์มียอดขายอยู่ในมือแล้วหนึ่งล้านเหรียญ
ครับ
แต่สำหรับในปัจจุบันเนี้ย
อืม
ที่เขาเอามาทำซื้อขายกันอ่ะคือเขาเห็นช่องทางเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่มีเงินหนึ่งล้านเหรียญนั่นล่ะ
ครับ
เราแค่ไปทำสัญญาบอกว่าอีกหนึ่งเดือนอ่ะ เราจะ ขอแลกเปลี่ยนที่สามสิบเจ็ด
อืม
แล้วก็ไปลุ้นเอาว่าไอ้ไอ้วันนั้นอ่ะมันจะบวกลบเท่าไหร่
อ๋อฮะ
อ่าแต่แต่ถ้าเกิดมันมาอย่างเป็นวันเนี้ยเหลือสามสิบสี่ปลายๆเราก็ได้กำไรสามล้าน
ครับ ครับ
ลงทุนศูนย์บาท
อืม
อ่า
กรณีแรกที่คุณเม้งยกตัวอย่างมามันคือการซื้อขายแล้วจับต้องได้แล้วมีมีหลักฐานจริง
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
แต่อันนี้กรณีที่สองที่พูดเมื่อสักครู่ไม่มีเลยเลย
เก็งกำไรล้วน
นั่งนึกเอา
อ่าใช้สินค้าทางการเงินตัวเดียวกัน
เอาเงินมามามาเขาเรียกว่า
ทำสัญญาล่วงหน้าเหมือนกันครับ
ทำสัญญาล่วงหน้า อ๋อ
แต่พอถึงเวลาเราเราไม่มีเงินล้านเหรียญจะไปแลกให้กับเขานี่ เราต้อง
แต่ท่านผู้ชมครับฟังดูมันก็ดูมีที่มาที่ไปนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ดูมีอะไรมาอ้างอิงดูมีอะไรที่แบบเออมันพอจะน่าเชื่อถือได้ไหมหรือยังไงแบบไหน
ครับ อ๋อมันความน่าเชื่อถือคือเขาเชื่อถือได้อยู่แล้วครับอาจารย์
อ๋อ
แค่ว่าเราเรามีเงินในกระเป๋าเราอะ ที่จะรับความเสี่ยงตรงนั้นได้หรือเปล่า
อ่าโอเคทีนี้พอมาอธิบายถึงตรงนี้ครับท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหม ว่าอ้าวแล้วมันมีข้อดี
ครับ
แล้วมันมีข้อเสียยังไง
ชื่อมันฟังดูยุ่งยากไหมครับ
ยุ่งยาก
แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์ไปทำเองที่ธนาคารได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้แน่
อ่ามันก็เลยเกิดช่องว่างขึ้นมา
ช่องว่างนั้นเป็นยังไงครับ
ก็คือมีคนมาทำให้
อ๋อ
อ่า
เอาอีกแล้ว
อาจารย์ดอสผมเอาเงินไปลงทุน Forex ให้ไหมครับ
อ๋อ
อ่า อาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมลงทุนให้
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บผมบอกโอเค
อืม
งั้นผมตกลงเลยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะยังไงต่อ
ก็อาจารย์ต้องดูว่าผมเนี่ย เอาเงินไปเปิดบัญชีให้อาจารย์เป็นชื่ออาจารย์จริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่าเปิดบัญชีในชื่อผม อาจารย์โอนเงินมาให้ผมลงทุนให้แล้วผมโอนเงินคืนอาจารย์เอ้ยกลับมาคุ้นๆอีกแล้วไหมครับ
เออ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 เฮ้ยมันวนๆอ่ะมันวนๆ
<laughs> มันวนๆใช่ไหมครับ
อ่าฮะแล้วในกรณีนี้คือสามารถเปิดเป็นชื่อบัญชีเป็นชื่อคนอื่นได้เหรอครับ
คือ ก็ก็เราก็อาจารย์โอนมาให้ผมเฉยๆผมก็ไปเปิดบัญชีชื่อผม ผมบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวถึงเวลาสิบห้าวันผมจะโอนดอกเบี้ยให้อาจารย์
อ๋อ
อ่ามีผลตอบแทนสูงๆเลยเพราะว่า Forex มันทำกำไรได้เยอะแต่ถ้าเกิดช่วงที่มันตลาดมันแบบ ผันผวนอ่ะ ถ้าเกิดเขาทำกำไรไม่ได้ล่ะเขาจะทำยังไง
อืม
อ่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เราอยากถอนเงินออกมาล่ะ เงินบัญชีเป็นชื่อเขาอ่ะ
ครับ
เขาจะถอนออกมาให้เราไหม
อืม
อ่าถูกไหม
อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งหรือเปล่า
ครับใช่
ประเด็นที่สองคือเราเปิดชื่อบัญชีของเราเอง
ถ้าเกิดเราเปิดชื่อของเราเอง เราให้เขาเทรดให้
อ่าฮะ
อันนี้อาจจะดูเสี่ยงน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นบัญชีชื่อเราจริงๆแล้วเราสามารถปิดบัญชีถอนเงินได้
ครับงั้นถามเลยส่วนใหญ่จะเปิดบัญชี
ครับ
เป็นของใคร
ของคนที่มาชวนนะครับ
Forex กับหุ้น อันไหนน่าเล่นกว่ากัน
ถ้าถามผมโดยส่วนตัวแล้วผมผมเลือกหุ้นครับเราเราพอ คาดเดาได้ว่าในอนาคตธุรกิจที่เราสนใจเนี่ยที่เราสนใจจะไปลงทุนเนี่ย เราก็เราก็ต้องเลือกธุรกิจที่เรามองว่าในอนาคตอะมีโอกาสเติบโตอ่ากำไรได้ดีอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นอะไรที่ คาดการณ์ได้ จากปัจจัยหลายๆอย่างคาดการณ์ได้ Forex มันคืออัตราแลกเปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ว่าวันนี้บาทแข็งพรุ่งนี้บาทอ่อน
อ่า
เออเงินสกุลไหนจะขึ้นจะลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราคาดการณ์ได้ยากมันไม่เหมือนผลประกอบการของธุรกิจเนาะ
จริงๆ Forex แล้วก็เป็นของจริงได้
เป็นของจริงได้ใช่ครับ
เพราะว่ามีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไป
แล้วดูเหมือนเป็นสากลด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้มาหมกเม็ดหรือว่ามาแอบทำกัน
ใช่
แต่ทำไมถึงเกิดดราม่าขึ้นได้ ที่เป็นข่าวเป็นคราวแล้วจนกลายเป็นเกิดความเสียหายมหาศาล
ครับ
ช่วยแถลงไขตรงนี้ให้อ่า
แถลงไขครับ
ให้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
ได้เข้าใจหน่อยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็อย่าง อย่างที่บอกครับว่าท่านผู้ชมที่น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเนาะข่าวการ อะไรอะ ชิ่งกันบ้างหนีกันไปบ้าง
ครับ
ถ้าคือสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเราเปิดบัญชีและเทรดด้วยตัวเอง เพราะมันจะไม่มีใครมาชิ่งเรานอกจากธนาคารแต่ว่าที่มันเกิดการชิ่งกันอ่ะมันคือเกิดเพราะว่าเขาเปิดบัญชีตรงกลางหนึ่งบัญชี
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาจะเทรดให้แล้วได้ผลตอบแทนเขาจะคืนให้
อืม
อ่าแต่พอเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็บอกว่าเริ่มจากการไปชวนคนมาเพิ่มสิจะได้มีเงินกองกลางเพิ่มเข้ามา
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องการที่จะให้เงินของตัวเองเนี่ยงอกเงย คำว่าลงทุนมันมีความเสี่ยงตามมาเสมอ และการลงทุนเนี่ยคุณเม้งพูดกับเราอยู่เป็นประจำตลอดทุกคลิปเลยว่า
ครับ
การลงทุนเนี่ยเราจะต้องพิจารณาอะไร
ครับ
ต้องมีความรู้อะไรเรื่องอะไร
อืมใช่
ถูกไหมฮะ แล้วที่สำคัญไอ้ความรู้ตรงนั้นเนี่ยเราควรจะต้องหมั่นศึกษาดูบ้าง
อืม
หรือ อาสอบถามจากผู้รู้บ้าง ประเด็นวันนี้ที่เราคุยกันเรื่อง
ครับผม
Forex จริงๆก็คือเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตรา เป็นการจับจองเงินอนาคต
อ่า
นะ แล้วก็เงินอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินเลย ไม่มีสิ่งอื่นมาเจือปนเลย
ครับ
ถามว่าของจริงมีไหม มี
ใช่ใช่
แต่ความผันผวนมันสูง เรื่องเงินเงินทองทองรู้อยู่ว่าอยากได้เร็วๆ
ใช่
แต่ก็อย่าใจร้อน ใจร้อนทีไรเป็นเหยื่อทุกที
มีโอกาสเป็นเหยื่อใช่ครับ
เนาะ
เรื่องเล่าข้างบ้าน
รายการของเรานะครับมีความภาคภูมิใจมากท่านผู้ชม ที่ได้หยิบยกเรื่องราวแบบนี้นะครับมาพูดคุยเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวท่าน เรื่องเงิน เป็นเรื่องที่เราละเลยไม่ได้เลยนะครับ อยากจะทำให้มันงอกเงย อยากจะใช้เงินให้เป็นเพื่อความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง เพื่อความมั่งคั่ง หาเงินมาแทบตายแล้วครับ จะทำยังไงให้เงินอยู่นะครับ คุณเม้งพูดไว้ประโยคนึงชอบมากเลยครับ นอกจากจะทำให้เงินโตแล้ว ต้องทำให้เงินเนี่ยอยู่ได้ด้วย ไม่ต่างอะไรกับบริษัท Victory Intensive ครับ ที่ให้ความใส่ใจในทุกรายละเอียดของการทำธุรกิจที่มั่นคง แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับให้ทุกคนมาเป็นตัวแทนขาย มาเป็นตัวแทนจำหน่าย เรามีทีมงาน มีผู้เชี่ยวชาญ และมีผู้รู้จริงครับ รองรับ support ให้กับคุณ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานครับ วันนี้คุณสามารถทำอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม อาชีพอะไรก็ได้ และอาชีพที่ผมพูดหนึ่งในนั้นคือ Victory Intensive จำกัดครับ เป็นบริษัทที่มุ่งเน้นเรื่องของความถูกต้อง มีคุณธรรม แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวของบริษัท สงสัยอยากจะทราบข้อมูลกดที่ด้านล่างนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ สนใจอย่างไรแล้วค่อยตัดสินใจ รายการเรื่องเล่าข้างบ้านนะครับ ได้เล่ามาถึงตรงนี้ ยังมีความภาคภูมิใจที่อยากจะนำเสนอ ข้อมูลดีๆให้กับทุกคนต่อไปนะครับเรื่องข้างบ้านเป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันขอบคุณและสวัสดีครับ
เรื่องเล่าข้างบ้าน